สวัสดีทุกคนสวัสดีเบิร์สมองสมองเลยพี่น้องแล้วตอนนี้ก็เึงจะดูหอเขาสาอีกแล้วเนาะสิ่งที่ผ่านมาไหนก็นคือหอเขาประดับดินอันนี้คือหอเขาสาย้ายตอนกลางเวรตอนนี้กําลังเตรียมของที่จะไปลงย้ายหอเขามันนี่ก็ต้องมีผ้าเขาแนาเนาะ,นะทุกคนตอนนี้ก็โกแน่ได้พี่น้องเลยนน่ะจะได้อยู่หีโกจากไหน ก็ไดซัำนี่กอนตอนนี้ก็ยังถ่านนี้ทุกคนยังถ่ายเรื่องเขาต้องอุลไปต้องซื้อมากระเซโนเมื่อวานนี่ยแต่กระหู้เขาเจ้ามันนี้เป็นแม่น้องเขาเจ้าเด้อพี่น้องเลยเสร็จแล้วท่านผู้ชมเรียบร้อยค่ะเป็นกับข้าวไทยเด้อพี่น้องเอเ๋ยมันนี้แต่กระหู้หกอุปกรณ์อย่างไรหกแห้ง อันนี้ก็แล้วแล้วห่อกับเขากับน้ำแล้วแล้วประเทศเขาก็สิมามีเห็นข้องกันก่อนเขาจังสิลงไปบัดเหมือนเขาต้มตัดอ้มาหอดันแล้วพี่น้องไดนี่เล็กน้อยอ้าวเม้วเมียวเมี้วเมี้ยวเมียวเมียวม้ยวเมียวเมียวเมีเมี้ยวเมียวเมียวแพเมี้วแงเมี้ยวอยู่เ้เ really? มียวตกไปได้เอาลงมาไหรือเปล่ะมาหาเมี้ยว

เร็จแล้วด้วยแก้วเจ็ดภากานเบิงหุงเรื่องหัวตถามนั้นเทพพาชกทิดาเทานั้นหูวความตลอดแล้วจริงลงจากเทวาโลกมาโชว์พาเชตาวันมหาวิหารเข้าไปโชว์สำนักภาพภู เมพาพาเจ้ากำลังเอาใส่ดอกไทางมมาหลับพีจับเือาเนี่เลตาน่าอดเติเออไมหลับจับเอาเลยวางองข้าในสเนาะเออผม้สิหัวใส่ไปง่ายให้มาด้ผู้บอกพี่เนาะลาูเขา้ับมมามเนาะพี่กมีดูชารก็ม่ดินอะเนาะ็อก

i um.

はい。<music> ที่จริเขากันจะข้นปหากินเขานะทุกคนหลังจากที่เบิ่งเล็กน้อยญากกันแล้วแต่พวกหัวเพิ่นทิไดไห้ขับยังทั้งนั้นนะทั้งนั้นคือเห็เนจะโตกไปเลย ังปัตเจตังตมหิพเมวัจมิตสันตุสัพเพปุเรนตุจังกบาจันโทปนารโสยธาปะนิโสตินาโสยธา อเด้อผ้าขาวผ้าหน้าของไข่ของมันเด้อกเ็ยมข่าวอ่ะติ๊เขาเป็นแต่เสียถ้าโมเนของตัวเองหน่โมหเอาเนาะเรื่องติ๊เขาติ๊น้าเขาจะหายนมีความ่เอุนั่นผ้าขาวตัวเองโม้ห่ก็มาเอาผ้าขาวตัวเอไปปัจจบัเพ่นไหมเด้อโมหยนมีควะวัดคือตะกี้บอกผ้าขาวเสียถวยเสียติ๊เขาเสีย เอาบ่แม่นของโตอีกแล้วบ่ให้เอาเนาะเออถามก็ับไปครับทิศเข้านดบ่มีบ่ให้บ่มีประวัตินัันฆ่าเข้าเสียิเข้าเสียอ้าวของของมน thank sí.